พระโพธิสัตว์นะเคยเกิดเป็น พญาสุนัขด้วยท่านบอกว่าในกรุงพาราณสีมีพระโพธิสัตว์เกิดในกำเนิดสุนัขก็เป็น วิบากของแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านก็เคยมีเหตุที่จะทำทำให้ต้องไปเกิดในอบายสุนัขนี่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอบายอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นพญาสุนัขมีบริวารมากมายก็อยู่ในป่าช้าวันนี้วันหนึ่งพระราชาเนี่ยก็เสด็จ ประพาสอุทยานพร้อมกับบริวาร ก็มีราชรถเทียมด้วยม้าสินทบอาชนัย ก็เที่ยวอยู่ในพระราชอุทยาน ตลอดทั้งวัน พอขากลับในฝนตก ฝนตกเสร็จพวกนายสารถีต่างๆเนี่ยพอส่งเสด็จแล้วส่งคนต่างๆเข้าที่อยู่ที่พักแล้วเนี่ยก็ ทิ้งรถไว้ที่พระลานหลวงนะเพราะว่าฝนตกต้องรีบกลับบ้านนะก็ทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่ได้เก็บให้ดีพอ หนังที่หุ้มหุ้มเบาะรถแล้วก็ชนะคือ ที่เอาไว้เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนแฮนด์นะนะโยมเป็นเชือกที่เอาไว้กระตุกม้าเนี่ยเป็นชนะหรือตรงที่ผูกไว้ต่างๆก็ทำด้วยหนังเนี่ยก็เปียกเปียกก็มีกลิ่นพวกสุนัขในพระราชวังเนี่ยก็พากันออกมากินกัดกินพวกหนังหุ้มเบาะแล้วกินชนะกินบางเหียนกินสายเชือกต่างๆที่ทำด้วยหนัง พอรุ่งขึ้นเช้าพวกเจ้าหน้าที่เห็นรถเสียหายเนี่ยก็ไปแจ้งกับพระราชาว่าพวกสุนัขภายนอกเนี่ยได้มุดเข้ามาทางท่อระบายน้ำแล้วก็พากันมากินเบาะหนังกินหนังหุ้มเบาะกินชนะ พระราชาก็ทรงกริ้วมากก็เลยสั่งว่าให้พวกเจ้านั้นฆ่าสุนัขทุกตัวที่เจอนะเจอตัวไหนฆ่าตรงนั้นหน่อย แต่ก่อนพระราชามีอำนาจมากนี่นะ ก็สั่ง ภัยก็มาถึงพวกสุนัขทั้งหลายถูกฆ่า มากมายนะพวกสุนัขต่างๆก็กลัวภัยก็เลยหนีเข้าไปในป่าช้า ก็ไปหาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เห็นแล้วก็สอบถามพอได้ใจความแล้วเนี่ยก็คิดว่าในสถานที่ที่มีการอารักขาอย่างในพระราชวังเนี่ยพวกสุนัขภายนอกเนี่ยเข้าไปกินไม่ได้หรอก ก็คงเป็นสุนัขในพระราชวังนั่นแหละ กินเองเราจะให้ชีวิตให้ความปลอดภัยกับญาติของเราก็บอกปลอบใจพวก บริวารสุนัขญาติญาติว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะไป ช่วยทำให้พวกท่านปลอดภัยให้พวกท่าน ไว้ใจเราเถอะไปถึงพระราชวังก็อธิษฐานถึงบารมีบารมีก็คือความดีที่ทำ มาเพื่อเพื่อบรรลุพระนิพพานเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญนึกถึงบารมีนึกถึงความดีต่างๆมีทานมีศีลเป็นต้นเนี่ย แล้วก็ทำเมตตาให้เป็นเบื้องหน้า แผ่เมตตาไปก่อน แล้วก็อธิษฐานว่า ขออย่าให้ใครเนี่ยโยนก้อนดินท่อนไม้ ไม้ค้อนอะไรต่างๆมาโดนที่ตัวเราได้ อย่าให้สัตว์อาวุธอะไรมาถูกตัวเราได้นะเราก็เข้าไปในพระราชวังใครๆที่เห็นพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยที่จะมองดูด้วยความโกรธก็ไม่มีเลยมีแต่เห็น มองด้วยความรักด้วยอำนาจของบารมีแล้วก็เมตตาด้วยความเมตตาก็คือหวังดีต่อพวกสุนัขต่างๆเนี่ยก็เข้าไปในพระราชวังพอเข้าไปเสร็จก็ไปมุดอยู่ใต้อาสนะใต้อาสน์หรือที่นั่งของพระราชาพวกราชบุรุษก็จะพากันมาจับตัวพระโพธิสัตว์พระราชาก็ทรงห้ามไว้พอพระโพธิสัตว์หายเหนื่อยจากการวิ่งเข้าไปเนี่ย ก็ออกมาจากใต้อาสน์แล้วก็พระราชาก็เลยถามว่าเจ้ามาทำไมเขาบอกว่า พระองค์สั่งให้ฆ่าสุนัขทั้งหลายหรือบอกใช่เราสั่งให้ฆ่าสุนัขทำผิดอะไรเขาบอกว่า สุนัขนั้นมากินหนังหุ้มเบาะแล้วก็กินชะเนาะกินเชือกกินบังเหียนต่างๆเนี่ย เราก็เลยสั่งให้ฆ่าสุนัขแล้วพระองค์ให้ฆ่าสุนัข ทุกตัวเลยหรือเปล่า บอกว่า ใช่พวกสุนัขเนี่ยชอบกินหนังชอบกินเบาะ เราก็เลยสั่งให้ฆ่าสุนัขทุกตัวพระโพธิสัตว์ก็เลยถามว่าแล้วมีสุนัขที่ไม่ถูกฆ่าไหมก็บอกว่าพระองค์ก็บอกว่าตรัสว่ามีสุนัขที่เราเลี้ยงไว้ในตำหนักนั้นไม่ได้ถูกฆ่าหรอกพระโพธิสัตว์ก็เลยแย้งว่าตอนแรกพระองค์ตรัสว่าพวกสุนัขมักจะกินเบาะกินหนังเราเลยสั่งให้ฆ่าสุนัขทุกตัวแต่ตอนนี้พระองค์กลับพูดว่าสุนัขภายในตำหนักนั้นไม่ได้ถูกฆ่า พระองค์ทรงรู้อำนาจของอคติมีฉันทาคติเป็นต้นการมีอคติไม่เที่ยงตรงไม่เป็นราชธรรมพระราชาควรจะรู้จักเหตุที่สมควรแล้วก็เหตุที่ไม่สมควรแล้วก็เป็นผู้ให้ความยุติธรรมเที่ยงตรงเหมือนกับตาชั่ง แล้วก็ปกครองจึงจะเป็นการสมควรพระราชาก็ฟังแล้วก็เลยถามว่าแล้วเจ้ารู้ไหมว่าใครมากินพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าพวก โจรที่กินหนังเนี่ยกลับไม่ถูกทำร้ายนะกลับพ้นจากความผิด แต่พวกที่ ไม่ได้ทำความผิด กลับถูกฆ่าตายอันนี้เป็นเป็นอธรรมเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วน่าสลดใจนะพระราชาก็ถามว่าแล้วแล้วท่านรู้ไหมว่าใครเป็นโจรพวกสุนัขที่ไหนมากินก็บอกว่าพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าสุนัขภายในตำหนักของพระองค์นั่นแหละเป็นผู้กินเองราชาก็แย้งว่าท่านต้องมีหลักฐานนะ ท่านมีหลักฐานไหมถึงที่ได้พูดอย่างนี้ก็บอก มีพิธีพระเจ้าค่ะ ก็ขอให้พระราชานั้นทรงสั่งให้นำหญ้าแพรกแล้วก็เปรียงเปรียงก็คือนมที่ ผ่าน การเคี่ยวแล้วนะกลายเป็น นมที่ข้นมีรอยลอยหน้าด้วยน้ำมันเรียกว่าเปรียง เอามาแล้วก็พระโพธิสัตว์ก็บอกว่าให้ ขยำหญ้าแพรกกับเปรียงเนี่ย แล้วก็ให้สุนัขเนี่ยกินเข้าไปโยมคงเคยเห็นพวกแมวนะโยมแมวกินหญ้ากินแล้วมันก็จะสำรอกหรืออาเจียนออกมาพวกสุนัขภายในพระราชวังที่พระราชาทรงสั่งให้นำมาก็ได้กินหญ้าแพรกกับเปรียงเนี่ยแล้วก็อาเจียนบ้างหรือสำรอกแล้วก็ถ่ายออกมาบ้างก็มีหนังออกมาด้วยพระราชาก็ทรงอัศจรรย์ใจเลื่อมใสนะว่าสุนัขโพธิสัตว์เนี่ยพยากรณ์เหมือนกับเป็นพระสัพพัญญูเลยเหมือนกับเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนเห็นด้วยตาก็ทรงเลื่อมใสแล้วก็บูชาพระโพธิสัตว์ด้วยด้วยเศวตฉัตรก็คือราชสมบัติพระโพธิสัตว์ก็เลยทรงโอวาทพระราชาด้วยว่าให้พระองค์นั้นทรงประพฤติธรรมใน ในคนต่างๆในเขาเรียกราชธรรมทรงประพฤติธรรมในพระราชมารดาพระราชบิดาในพระเทวีพระชายาพระโอรส ในชาวเมืองชาวนิคมชาวชนบท ในอมาตย์ในพระราชาที่ตามเสด็จใน สัตว์ สองเท้าสัตว์สี่เท้าในยานพาหนะสัตว์ที่เป็นพาหนะต่างๆไม่เว้นแม้กระทั่งเนื้อนกต่างๆเนี่ยก็ให้ประพฤติธรรมให้ความปลอดภัยให้ความ เป็นธรรมแก่คนเหล่านั้นแล้วก็ทรง สอนให้ทรงตั้งอยู่ในศีลห้าแล้วก็คืนราชสมบัติถวายพระราชาพระราชาก็ทรงเลื่อมใสแล้วก็เริ่มตั้งนิตยภัตก็คือให้อาหารกับ สุนัขทั้งหลายมีมีพระโพธิสัตว์เป็นต้นด้วยอาหารที่เสมอกับที่พระองค์ทรงบริโภคแล้วท่านก็กล่าวว่า โอวาทของพญาสุนัขเนี่ยก็เป็นไปถึงหมื่นปี ตั้งอยู่ถึงหมื่นปีเพื่อได้รับการ ยกย่องการบูชาการประพฤติปฏิบัติ ถึงหมื่นปี พระองค์ก็ทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นก็คือ พระอานนท์ส่วนพญาสุนัขก็คือเราเราตถาคตส่วนพวกสุนัขต่างๆก็เป็นพระญาติของพระองค์นี่ก็เล่าถึงอานุภาพของการทำตามหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ทำให้เกิดอานุภาพที่ทำให้เกิดความ ปลอดภัยทำให้เกิดลาภผลทำให้ ไม่มีผู้ใดทำอันตรายแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นผู้มีสติปัญญา